ขึ้นชันนะครับกับขึ้นแบนเกินไปหลายคนนะครับก็มีอาการครับถ้าลูกมันเริ่มโด่งเนี่ยนะครับเวลาตีแล้วเนี่ยเช็คตัวเองเลยเริ่มจากการเริ่มตีก่อนเลยพอเริ่มตีเสร็จปุ๊บนะครับก็คือลูกมันเริ่มโด่งตีเสร็จปุ๊บมีความรู้สึกว่าเฮ้ยลูกมันโด่งเว้ยอ่ะขออนุญาตเอ่อ warm up นิดหนึ่งนะครับเวลาตีปุ๊บนะครับแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยลูกมันเริ่มโด่งเว้ยเราต้องรู้ตัวเองแล้วว่าจากแนวสวิงของเราหรือเปล่านะครับเพราะแนวสวิงก็คือหนึ่งในการที่จะทำให้เราตีและลูกมันโด่งนะครับลูกมันโด่งแบบตีแบบใต้ลูกตีแบบลอดลูกประมาณนั้นให้เรามาเช็คเลยครับว่าเมื่อเวลาที่เราตีปุ๊บการที่ขึ้นนะครับแล้วเราเช็คตัวเองเลยถ้าเราขึ้นชันเกินไปการที่เราจะตี driver แล้วเราขึ้นชันเกินไปให้นั่นเลยนะครับรู้เลยว่าหนึ่งในการที่ทำให้เราตีใต้ลูกนะครับเอาละครับปรากฏว่าไงฮะเราเข้ามาจดปุ๊บนะครับแล้วขึ้น backswing ขึ้นไปขึ้นไปชันปุ๊บตีลงมาปุ๊บลูกแม่งโด่งทันทีเลย พอลูกโด่งปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องเซตละเฮ้ยไอ้ห่าสวิงอย่างอื่นเนี่ยเราก็ไม่หงายหลังนี่หว่าเราก็ไม่ได้มีเอียงการเอียงตัวไปเยอะนี่หว่าไม่ได้หงายหลังไม่ได้เอียงตัวไปทางขวาเยอะนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าตั้งลูกก็ไม่ผิดตำแหน่งนี่หว่าแสดงว่าที่ตีเนี่ยนะครับแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกมันใต้ลูกมันโด่งแบบไม่มีพลังเนี่ยนะครับมันน่าจะเกิดจากการที่เราขึ้นปุ๊บเนี่ยฮะและมีอาการขึ้นแล้วชันเกินไปนะครับพอขึ้นชันเกินไปเสร็จปุ๊บนะครับมันก็จะเกิดปัญหาขึ้นมาทันทีดังนั้นเนี่ยนะครับเราก็ต้องมาดูครับว่าถ้าเราขึ้นชันเกินไปนะครับมันทำให้เราตีแล้วโด่งเห็นไหมครับไม่มีระยะโด่งด้วยไม่มีระยะด้วยนะครับสับสนด้วยเราก็มาดูครับว่าให้มันขึ้นพอดีพอดีนะครับให้มันขึ้นพอดีพอดีนะครับถ้าเราขึ้นพอดีพอดีปุ๊บเนี่ยมันก็จะ Impact ได้พอดีพอดีกลับกันครับในขณะเดียวกันครับปรากฏว่าเฮ้ยบางคนมาขึ้นเฮ้ยมันขึ้นชันเกินไปเว้ยเดี๋ยวปรับเดี๋ยวปรับเว้ยจำได้ว่าไอ้จิ๋วมันบอกว่าให้ขึ้นแบนหน่อยปรากฏว่าอะไรครับปรากฏหลายคนขาดความเข้าใจครับว่ามาขึ้นแบนเกินไปขึ้นชันเกินไปทำให้ลูกตีใต้ลูกทำให้ลูกโด่งตีใต้ลูกไม่มีพลังถ้าเราขึ้นแบนจนเกินไปนะครับขึ้นแบนจนเกินไปอะไรเกิดขึ้นครับนี่ครับหลังลูกทันทีครับเห็นไหมฮะถ้าเราขึ้นแบนเกินไปหลังลูกทันทีไม้จะลงหลังลูกทันทีลงหลังลูกเยอะด้วยนะครับและจะทำให้เราสับสนนะครับทำให้เราสับสนไปหมดเลยว่าเฮ้ยตกลงมันยังไงกันแน่วะขึ้นโด่งนะครับขึ้นชันแม่งก็โด่งนะครับขึ้นชันปุ๊บแม่งก็โด่งแล้วตีลงไปไม่ได้ระยะขึ้นแบนนะครับจำได้ว่าไอ้จิ๋วมันบอกว่าขึ้นแบนอ่าเขาขึ้นมาเป็นแบนพอขึ้นแบนเสร็จปุ๊บตีลงมาโดนพื้นอีกเห็นไหมครับสองอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้นักกอล์ฟมือใหม่สับสนได้แหละครับรวมไปจนถึงมือเก่าบางคนที่มีวงสวิงที่ผิดเพี้ยนออกไปเห็นไหมครับแล้วก็ต้องมาดูฮะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ความพอดีครับเราต้องหาความพอดีให้ได้ครับถ้าตราบใดก็แล้วแต่เราหาความพอดีไม่ได้นั่นเกิดปัญหาทันทีฮะเราก็ต้องมาดูดิครับว่าเฮ้ยแล้วเราต้องขึ้นขนาดไหนวะเวลาที่เราลากไม้เนี่ยนะครับให้เราเนี่ยนะครับลากไปหาที่ตัวเก้าโมงครับให้หัวไม้เนี่ยนะครับมันขึ้นไปหาตรงเก้าโมงให้ได้เห็นไหมครับถ้าเราขึ้นปุ๊บเนี่ยนะครับแล้วมันชันปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นออกนอกไปเลยเห็นไหมครับขึ้นไปที่กี่โมงก็ไม่รู้เลยเห็นไหมฮะชี้ไปมั่วซั่วเลยเห็นไหมครับไม้อยู่นอกไหล่ไปเลยในขณะเดียวกันครับถ้าขึ้นแบนมากจนเกินไปเห็นไหมครับมันก็ไม่สามารถที่จะไปเก้าโมงได้เห็นไหมครับมันไม่สามารถที่จะไปเก้าโมงได้มันจะไปกี่โมงไม่รู้เลยให้เราเปรียบเอาไว้ว่า เวลาที่เราจะขึ้นให้ไม้เนี่ยนะครับเมื่อมาจะกำลังจะเซตมือปุ๊บนะครับจะกำลังจะเซตข้อมือเพื่อที่จะขึ้น top swing เนี่ยนะครับเมื่อไปจนถึง half swing เนี่ยนะครับพอไปถึง half swing ให้หัวไม้เนี่ยมันชี้ไปหาเก้าโมงให้ได้ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายกว่านะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยนะครับตราบใดก็แล้วแต่ถ้าเรายังขาดความเข้าใจมันก็จะชันและก็โด่งอย่างนี้ครับนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลักษณะของการที่ขึ้นแบนจนเกินไปพอแบนจนเกินไปเสร็จปุ๊บลงมาปุ๊บหลังลูกก่อนนะครับตีไม่ได้ระยะแล้วก็ขาดความแม่นแต่ถ้าเรากลับมาคิดอีกทีหนึ่งและกลับมาให้ความสนใจในการซ้อมใหม่อีกเที่ยวหนึ่งแล้วก็ยืนตั้งใจตั้งใจแล้วก็ดูครับว่าเฮ้ยเราต้องเอาไม้ขึ้นไปชี้ตรงเก้าโมงให้ได้นี่หว่าดังนั้นก็คือว่าให้เราลากไม้ขึ้นไปแบนนะครับให้เราลากไม้ขึ้นไปแบนนะครับแต่ก็ไม่ใช่แบนจนโอ้โหจนไม้ชี้ไปไหนเลยก็ไม่รู้นะครับให้แบนและผ่านสี่สิบห้าองศาขึ้นไปแล้วหัวตัวหัวมันนะครับชี้ไปที่เก้าโมงนะครับตัวหัวมันชี้ไปที่เก้าโมงเมื่อเราตัวหัวมันชี้ไปที่เก้าโมงเสร็จปุ๊บนะครับวิถีลูกจะเดินได้พอดีเลยให้เราสังเกตนะครับถ้าเราไม่ขึ้นแบบนี้นะครับวิถีลูกจะไม่สวยอย่างแน่นอนถ้าขึ้นแบนไปลงมาหลังลูกนะครับขึ้นแบนไปไม้ชี้ออกไปไหนก็ไม่รู้เห็นไหมครับขึ้นแบนขึ้น backswing ขึ้นไปไม้ชี้ออกไปไหนก็ไม่รู้เห็นไหมฮะชี้ไปที่กี่โมงอันนี้ไม่รู้กี่โมงเลยเห็นไหมฮะไม้ชี้ออกไปในลักษณะนี้เห็นไหมครับขึ้นมาถึงเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับไม้แบนออกไปนี่เลยเห็นไหมครับในขณะเดียวกันไปไงฮะขึ้นชันไม้ขึ้นชันก็ชี้ไปไหนก็ไม่รู้เลยเห็นไหมครับไม่อยู่ในแผงของนาฬิกาเลยดังนั้นให้เราขึ้นมาปุ๊บแล้วไม้ชี้ไปที่ใช้ชี้ไปที่เก้านาฬิกาอ่านะครับมันก็เกิดจากการที่เราเริ่มขึ้นแล้วขึ้นไปในแนวสี่สิบห้าองศาเมื่อเราขึ้นไปในแนวสี่สิบห้าองศาเสร็จปุ๊บตีลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในจอตลอดนะครับให้ลูกเนี่ยอยู่ในวิถีที่ดีนะครับอยู่ในวิถีที่เกิดการ Impact ที่ดีนะครับถ้าเกิดว่าเราขึ้นไปในแนวที่ไม่เหมาะสมแล้วก็จะเกิดการ Impact ที่ไม่ดีไม่แม่นลูกแล้วก็ตี driver ไม่ได้ระยะ